สวัสดีครับกลับมาพบกับทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันนะครับเมื่อวานนี้ต้องขออภัยด้วยนะเมื่อวานพอดีไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะครับวันนี้มาเจอกันครับกับสองตัวหน้าคลิปกับบอลสกอร์สูงนะครับวันนี้บอลไม่ค่อยเยอะครับตัวเลือกถือว่ามีจำกัดพอสมควรนะครับแต่ก็เล็งๆแล้วพอมีครับเนี่ยตัวแรกนะครับก็ไปที่ฟุตบอลอินเดียซุปเปอร์ลีกนะครับเกมระหว่างมุมไบซิตี้กับโมฮันบากอนนะครับก็ เป็นคู่ที่คิดว่าน่าจะสูงได้มากที่สุด ประจำฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้เลยนะครับแต่เตะสามทุ่มนะก็รีบไปเชียร์กันหน่อยละกันนะครับอันดับตารางคะแนนครับก็คู่นี้มุมไบเนี่ยอันดับเจ็ดนะครับ เล่นในบ้านเจ็ดเกมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สามครับยิงสิบเสียสิบสองครับส่วนโมฮันบากอนเนี่ยนะครับ เล่นเกมเยือนไปสี่เกมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสิบ เสียเจ็ดนะฮะก็ถือว่ายิงเยอะเสียเยอะนะ ส่วนการเจอกันของคู่นี้นะครับ ก็ถ้าเป็นแฮนดิแคปเนี่ยทางฝั่งของเจ้าถิ่นได้เปรียบนะครับก็คือมุมไบซิตี้ก็ชนะแฮนดิแคปรวดเลยแล้วก็มีสูงมาสองเกมหลังนะครับ ห้าหนึ่ง กับ สองหนึ่ง นะครับ ส่วนผลงานครับ ภาพรวมครับห้านัดหลังสุดครับมีสูงไปสามต่ำไปสองนะครับสำหรับมุมไบซิตี้นะครับก็รวมๆแล้วเนี่ยยังมีสูงเยอะกว่าต่ำนะครับเช่นเดียวกับโมฮันบากอนนะครับที่ก็มีสูงเยอะกว่าต่ำนะเพราะว่าสูงถึงแปดต่ำแค่สองเท่านั้นเองนะจากแปดอ่าสิบเกมที่ผ่านมานะครับ เกมล่าสุดชนะ สามหนึ่ง นะครับ สองสอง สองหนึ่ง มีศูนย์ศูนย์ไปเกมหนึ่งนะครับ คู่นี้เนี่ย ภาพรวมสกอร์สูงต่ำเนี่ยหกเกมหลังสุดเนี่ย เนี่ยครับสี่สูงสี่ต่ำสองครับนี่สูงห้าต่ำหนึ่งนะครับก็ถือว่ามีโอกาสครับที่จะเป็นสกอร์ สูงค่อนข้างเยอะนะครับคือเรทน่าจะอยู่ที่ สามนะ คือ สองจุดเจ็ดห้า เนี่ยตอนนี้มัน ถ้าสูงได้ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เองนะครับผม เออนะครับน่าจะอยู่ที่สามน่าจะอยู่ที่สาม นะครับ ก็ลองเลือกดูแล้วกัน สองจุดเจ็ดห้า หรือว่าสามนะครับ นะแต่ดูแล้ว น่าจะทะลุได้ครับสำหรับเกมในคู่นี้ครับส่วนคู่ต่อไปครับเป็นเกมบอลเบลเยียมคัพนะครับอูเป็นเจอกับอันเดอร์เลชนะครับตั้งไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็น้ำเนี่ย ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับสำหรับสูงนะก็ถือว่ามีโอกาสขยับขึ้นอีก นะครับจะขึ้นไปอีกนะครับผม อ่าเป็นบอลถ้วยนะครับ เป็นบอลถ้วยไม่ใช่บอลลีกนะครับอูเป็นเนี่ยในลีกอันดับสิบสี่ นะครับเลบ้าเนี่ยยิงสิบสามเสียยี่สิบเอ็ดนะครับส่วนอันเดอร์เลชของแวงซองกอมปานีครับเกมเยือนยิงยี่สิบหกเสียสิบสามนะอันนี้เป็นผลงานในลีกนะครับ ดูภาพรวมนิดหนึ่ง ต่ำมาสามเกมนะครับอูเป็นนะครับ ห้าเกมหลังสุดเนี่ยต่ำสี่นะครับสูงหนึ่ง นะแล้วก็อันเดอร์เลชนี่ก็ต่ำนะครับต่ำมาห้าเกมเลยอ่ะเออแต่คู่นี้ที่ผมเลือกออกมาเพราะว่า นี่ครับ ตั้งไว้ถือว่าเยอะนะ สองจุดเจ็ดห้า กับ น้ำ ศูนย์จุดแปดเก้า แบบนี้นะครับสำหรับสกอร์ สูงนะครับ มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยแหละนะครับกับสถิติที่ผ่านๆมาครับทั้งคู่เนี่ยออกแนวต่ำทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย เปิดออกมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมดังนั้นก็เชื่อว่า มันน่าจะยิงกันเยอะละครับเกมในคู่นี้ครับ ด้วยราคาเนี่ยนะครับเป็น อันเดอร์เลสนะครับเหนือกว่าที่ลูกหนึ่ง นะครับ อาจจะมี สามหนึ่ง สองหนึ่ง สองสอง นะครับหวังว่ามันจะเป็นไปได้นะก็คือคู่นี้เนี่ยนะครับ ถ้าดูจากภาพรวมช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมันต่ำบ่อยนะครับแต่ด้วย rate ครับคู่นี้เนี่ยเลือกด้วย rate เลยนะฮะ ที่มันเปิดออกมาแบบนี้ครับ เลยมองว่าจะเป็นสกอร์สูงอีกหนึ่งตัวครับก็เท่ากับว่าสองตัวในวันนี้ครับปูเป็นกับอันเดเลสนะครับแล้วก็ในบอลอินเดียครับมุมไบกับโมฮันบากอนครับ คือสองตัวที่เลือกออกมาในวันนี้ครับเพื่อนๆสนใจนะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูครับว่าน่าเชียร์หรือเปล่าครับสองตัวนี้ครับใครอยากได้ตัวเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ได้ครับที่ บอยจิ เก้าหก ไม่ต้องมีแอดนำหน้านะครับผมก็ยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการเชียร์ฟุตบอลนะครับใครอยากจะติดต่อนะก็สามารถแอดไลน์ได้ครับที่ บอยจิ เก้าหก เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ